รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีตอนสายๆครับ วันนี้มาเจอลุงยูที่ถนนหน้าพระลานนะครับ ข้างกำแพงพระบรมมหาราชวังเลยหรือวัดพระแก้วนะ ลุงยูกำลังจะเดินทางไป ท้องสนามหลวงซึ่งอยู่ข้างหน้าประมาณ100 เมตรเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มพิธี จรดพระนังคัลแรกนาขวัญลุงยูก็พยายามรีบเดินตื่นสาย นะครับ ก็จะไปให้ทัน ตอนนี้กำลังน่าจะเริ่ม พิธีไถนะครับ ไถดะไถแป้นะครับ แล้วก็จะหว่านข้าวหว่านเมล็ดพืช ลุงยูก็จะเข้าไปดูเหตุการณ์หน่อยไป เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูมีเหตุการณ์อะไรมั่งสดๆเลย สนามหลวงอยู่ข้างหน้านู้นครับ เดี๋ยวเรามาลงอุโมงค์กัน เดี๋ยวลุงยูมาลงอุโมงค์ ข้างกำแพงพระบรมมหาราชวังเลย เดี๋ยวเราไปโผล่ขึ้นข้างบน ครับเข้าในพิธีกัน นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากวันนี้เสียง กระทึกคึกโครมไปหมดเลย เดี๋ยวดูด้านล่าง นักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะมากช่วงนี้นะครับเต็มเลย เดี๋ยวเราไปโผล่ขึ้นสนามหลวงกัน นักท่องเที่ยวเยอะเต็มทุกอุโมงค์เลยตอนนี้ครับ ลงมาใต้อุโมงค์เย็นฉ่ำมีที่นั่งนะครับ ใครมา เที่ยวท้องสนามหลวงครับ ถ้า เนี่ยห้องน้ำก็มีครับ ช่วงรอพักจะไปไหนต่อดีก็ ลงมาในอุโมงค์นะครับ มีหลายช่องนะครับ อุโมงค์ หน้าพระลาน อุโมงค์สนามหลวง อุโมงค์ฝั่งธรรมศาสตร์ อุโมงค์ฝั่งท่าช้างนะ ไป เดี๋ยวลองยูพาขึ้นท้องสนามหลวงกันครับ เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงข้ามท้องสนามหลวงซึ่ง อุโมงค์ทางขึ้นท้องสนามหลวงนะครับ รู้สึกจะปิดนะครับ เพราะว่า มีพิธีอยู่เขาคงไม่อยากให้ขึ้นไปแล้ววุ่นวายนะครับ คุณยูต้องเดินอ้อมมาอีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราดูเราจะมาโผล่ตรงไหนเอ่ย ตอนนี้มาอยู่ฝั่งตรงข้าม ท้องสนามหลวงเลย ครับเนื่องจากประตูนู่นเขาไม่ให้ขึ้น นะครับ ตอนนี้เรามา ฝั่ง มหาลัยศิลปากรนะครับ เราผ่าน ตึกแดงนะครับ มีชื่ออยู่เดี๋ยวเราดูชื่ออะไร นะครับยังเดินกันยาวไป เนี่ยตึกนี้ยาวมากเรามาดูเจอชื่อแล้ว นะครับ มันคืออาคารนิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตึกถาวรวัตถุนะครับ นิทรรศการตู้ลายทอง นะครับก็ยาวไปเลยตึกแดงตึกแดง อยู่ตรงข้ามกับท้องสนามหลวงไปแล้วไปตอนนี้เราอยู่เดินอยู่กลางท้องสนามหลวงเลย ช่องนี้ไม่มีรถเพราะว่า เขาปิดถนนครับ เดินไกลเลยก็ไปเข้าช่องเดียวกับ ช่วงที่จัดงานมหาสงกรานต์ในท้องสนามหลวงนะครับ นู่นเลยอยู่หน้า มหาทางเข้ามหาลัยธรรมศาสตร์เลยไป ครับตอนนี้ จากการหาข่าว ครับต้องเดินอ้อมไปอีกฝั่งนะครับไปฝั่งศาลฎีกานู่นครับฝั่งนี้ เขาไม่ให้ประชาชนได้เข้าไปด้านใน นะครับเดี๋ยวลุงยูลองเดินอ้อมไปอีกฝั่งนะครับเดินไกลเลยล่ะ นะครับอ้อมสนามหลวงไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปฝั่งศาลฎีกาฝั่ง ศาลหลักเมืองนู่นครับไม่รู้จะทันหรือเปล่าตอนนี้ ข้างในเห็นอยู่ไกลๆเลยกำลัง ไถพรวนไถดะอยู่นะครับไปรีบเดิน ครับตอนนี้เรามาต่อแถว นะครับ เข้าท้องสนามหลวงฝั่งศาลฎีกานะครับแบตหมดกระทันหันเลยไม่ได้ ชมบรรยากาศเลยนะครับตอนนี้ลุงยูมาต่อแถวกันอยู่กำลัง สแกนนะครับก่อนเข้าทางในท้องสนามหลวงไม่น่าล่ะเขาไม่เปิดให้เข้าฝั่งนู้นนะครับ ครับแถวยาวเลย แล้วก็ใกล้ความจริงแล้วนะครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ ใกล้ๆประลัมพิธีนะครับแต่ ต้องมานั่งคอยนะครับประชาชนทั้งหมดก็มานั่งคอยอย่างนี้ ลุงอยู่ก็มานั่งด้วยนะ มาอยู่กับประชาชนในนี้เลย ตอนนี้ เราก็อยู่ ด้านในนะครับ บริเวณที่เขาจัดให้ พี่น้องประชาชนนะครับได้นั่งคอยก็ ต้องกางร่มกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีร่มสีเหลืองกัน นะครับแล้วก็ร่มหลากสี ข้างหน้าสีเขียวนี่น่าจะมาเป็นทีมนะสีเขียวนะครับตอนนี้ด้านในก็ได้ยินแต่เสียง ปี่กลองนะครับมองไม่เห็น ลุงยูก็จะแอบชูกล้องนะซึ่งตรวจกล้องเรียบร้อยแล้ว เราได้เห็นไกลๆ นะครับมองเห็นไกลๆมองไม่เห็น ขบวนพิธีเดี๋ยวรอ ตอน เก็บพืชผลเลยแล้วกัน ตอนนี้ได้ยินเสียง เพลงสรรเสริญพระบารมีก็แสดงว่า ในหลวง กำลังอาจจะเสด็จกลับนะครับ รถที่ประทับแล้ว นะครับก็รอ พี่น้องประชาชนนะเข้ายังบริเวณประรำพิธี ไม่รู้จะได้เข้าหรือไม่ตอนนี้ก็นั่งกันอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ <laughs> เรานั่งกันครึ่งชั่วโมงแล้วนะตอนนี้ เหงื่อหยดกันแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้ว อันนี้แตกกันแล้วครับประชาชนแตกแล้วไปแล้วกำลังเข้า บริเวณ พิธีนะครับมณฑลท้องพิธีท้องสนามหลวงกันแล้ว นะครับเข้าไปหา ที่พิธีหว่านไถนะครับวิ่งกันไปแล้วตอนนี้ บัตรประชาชน เดี๋ยวไปส่งเจ้าที่ ถือลืมแล้ว หาไม่เจอหรอกป้าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวส่งเจ้าที่ วิ่งกันบัตรประชาชนตกตอนนี้ เขาลืมแล้วแหละเดี๋ยวไปส่งเจ้าที่ฮะ อันนี้แข่ง ต้นไม้ ครับมีจัดต้นไม้ด้วย <laughs> อันนี้เรามาบริเวณต้นไม้ครับ เขายกต้นไม้กัน <laughs> ครับอันนี้โคมาตรงโรงพระโคนะครับ อันนี้ยกต้นไม้ก็น่าดูเลย นะครับ ยังอยู่แค่ขี้เกียจยกครับ
ต้นไม้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ
ไปแล้วยกกันหมดแล้วไม่ทันแล้ว
ไปต้นไม้จ้า
นะครับนี่มีต้นกล้วย เดี๋ยวต้องอยู่เข้าบริเวณที่ หว่านไถครับ มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหเข้าถึงมาเนี่ย ตอนนี้ตรงบริเวณ ไถแปรไถดะนะครับ ตอนนี้ เราเข้ามาด้านในนะครับ ทุกคนก็ ก้มหน้า หา ข้าวเปลือกที่หว่านไถครับนานากัน ก็หอบใส่ถุงเลย ขอบคุณครับ ตอนนี้ลุงยูก็อยู่ในกลาง มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเลยครับตามกลางพี่น้องประชาชน นะครับก็เข้ามา หาเก็บเมล็ดข้าวเปลือกเมล็ด พืชที่ได้หว่านไถไปใน บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับทั้งช่างภาพทั้งพี่น้องประชาชน เยอะแยะมากมายนะครับเข้ามาถ่ายทำกัน นะครับคนที่เก็บส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวสวนชาวไร่นะครับเพื่อเอาไป เป็นมงคลกับ พืชสวนของตัวเองกันนะไปดูกันต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไม่เห็นสักเม็ด
โอ้ นี่ได้หลายเม็ดแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะจะไปอุตรดิตถ์ค่ะ
เดี๋ยวมาจากอุตรดิตถ์นะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหมาไกลจัง
จ้า
แต่ก็คุ้มค่าเหนื่อยเนาะได้แล้ว <laughs> คุ้มค่าเหนื่อยใช่ครับ
ค่ะ มาด้วยใจค่ะ ขอสักเม็ดเถอะค่ะกับปัตตานี
เจอบางอย่างตาลายไปเปล่า <laughs> ได้
ไม่ได้เม็ด
เนี่ยให้คุณยายสักเม็ดไหม
เอากลับไปปัตตานี
นั่งคอยนาน ครับตอนนี้ก็ คุยเคลียร์กันไปครับ
คุยเขี่ยค่ะ
<laughs> มากันหลายจังหวัดนะครับเพื่อมาคอยวันนี้
จะเอาไปเป็นมงคลด้วยไหมเนี่ย
อันนี้ก็ปุ๋ยดีนะเอาไปใส่
อ้าวใช่นะคะ
ต้นไม้ได้ มีถุงอะเก็บใส่ไปเลยเนี่ย
ที่พระโคค่ะ
ถือเป็นเลิกใช้แล้วเนี่ย
ใช่
<laughs> ห่อไปห่อใส่ถุงไป
เออ
<laughs> ขี้พระโคนี่ใช้ได้ เป็นปุ๋ยเลย
แล้วจะยากอะไรเรามีถุงตั้งเยอะ
เอาเราตาดีอีกได้เม็ดกันได้แล้วของที่ลึก <laughs> ต้องอยู่ได้มา1 เม็ดนะครับนี่ 1เม็ด
ไม่มีใครมีไอเดียเหมือนผมเลยนะน้องนะ
<laughs> ไม่ได้คุยครับแต่เจอแล้ว เก็บไว้ก่อน
โอ้โห
โอ้โห เม็ดเบิ่มเลย
อัญมณี
ได้ไหมครับขอหน่อยตรงเนี้ย
เม็ดเบิ่ม
ฮะ ขอไปทำอะไรคะ
นั่นนั่นโอ้โห
ไม่ขอตรงเนี้ย
อ๋อเอาเลย
เห็นพอดีนั่นน่ะยัดเร็ว
เอา
เอาเลย
เร็วเร็ว
ผมไม่ได้
ค่ะเอาเลยค่ะ
ไม่ใช่ขอที่ขอเก็บแล้วแบบนั้นเอาเปรียบเฮ้ยได้แล้วสอง
อ๋อค่ะ
ยังมียังมียังมี
เพราะว่าข้าวหอมมะลินะ
โอ้ยสาม
ข้าวหอมมะลิใช่ไหม นี่ได้อีกเม็ดแล้ว
หนูอยากได้นั่นจังเลย
นู่นเม็ดนั่นน่ะ
เอ้ยขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่าจะเจอไหมน่ะ
ข้าวกขอ43ไม่มีน้ำตาลนะ
เรามองเห็นมันไหมเรารู้ไหมเห็นแล้วเรารู้ไหม
ไม่ที่เขาแจกอ่ะ
แล้วก็ไม่อ๋อที่เขาแจกใช่ไหม
ใช่
นั่น
ใช่ไหมนี่
นี่คุยอีกคุยอีกคุ้ยอีก
โอ โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย
โบบะโบบะมาตรงนี้โบบะโบบะมา
สี่ห้าหก เฮ้ยได้หกเลยผม
อุ้ยแต่ล้มแล้วพี่
เฮ้ยจริงขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนั้นนั่นอุ้ยขึ้นเรื่อยๆอ่ะกองเนี้ย ขึ้นเรื่อยๆ
ผมได้ปุ๋ย
ก็ เขาถ่ายลึกอยู่นะ
เจ็ด
หนูเห็นทหารเขากดใหญ่เลย
<laughs> เขาถ่ายลึกอยู่นะ
ไม่ต้องระวังครับนี่ไง
ภาพประวัติศาสตร์
<laughs>
อ๋อก็เรียกว่ามูลพระโค
ตอนนี้ก็
อ๋อมูลพระโคเหรอ ครับ
ที่วัวค่ะ
<laughs> ขี้วัวนี่แหละเอาไปทำเลิกทำชัยผสมปุ๋ย
วัวเขาประกวดมานะ
ใช่
แล้วเก็บตัวด้วยนะจ๊ะ
วัวราคา
แล้วพระโคนี่นะขนาดควายมาหนามหลวงตอนงานนั้นตัวละ18
จ้า
ล้านเลยและพระโคนี้ไม่
ใช่ พระโคนี่พระโคผ่านพิธีด้วย
โอ้เขาเติมเขาอะไรเขามีบุญกับเราอีกนะ
ใช่ ใช่ใช่
จริงๆพระโคอ่ะ
อันนี้ก็เทวรูปจากโบสถ์พราหมณ์นะครับได้ อยู่บนรถผ่านไปนะครับพี่น้องประชาชนก็หันไป ทำความเคารพกันลุงยุบได้หลายเม็ดแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราหาต่อตรงนี้หน่อยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยครับ เคลียร์มายังเจออีกหลายลูกเลยนะครับมันเจอหลายเมล็ดเลย นะเจออีกเนี่ยเห็นไหม เคลียร์ไปก็เจอเรื่อยๆ กองนี้หลงอยู่หลายเม็ดเลยครับ นี่ ตอนนี้ลุงยูก็ได้เยอะแล้วครับได้เป็น20 เม็ดเลย เดี๋ยวขอถ่ายทำต่อเนาะ แบตก็ใกล้จะหมดแล้ว
ไม่เห็นยายก็อยู่ตัวเลย
นี่ครับตอนนี้ก็ มาอยู่ตรงขอบ มณฑลพิธีนั่นอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งนั่น
ไหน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 
ค่ะคุณยาย
ฮะขอบคุณค่ะ ยายตามไม่ดีปีนี้ทุกปีจะได้เม็ดเยอะปีนี้สายเยอะ
เขี่ยไปลูบครับเจออีกเนี่ยริมเนี่ย ยายมาจากไหนเนี่ย
มาจากสมุทรปราการค่ะ
อ๋อสมุทรปราการใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้ๆกันแต่บ้านเดิมมาอยู่โคราช
<laughs> อ๋อโคราชนะ
แต่มาอยู่กรุงเทพนานแล้ว
เดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่ไหนเนี่ย
ก็ไปให้คนที่บ้านนอกนะคะ
อ๋อไปบ้านนอกนะเผื่อเราอยู่ใกล้
เราอยู่ใกล้เรามีโอกาสแวะไปแล้วก็เอาสูตรให้เขาทั้งดินทั้งอะไรเนี่ยให้เขาไป
เราก็มาหา ครับ อ๋อครับ
เป็นสิริมงคลขอบคุณมากค่ะ
ครับ <laughs> อันนี้เราก็มาอยู่ตรงขอบนะเดินก็ได้เนี่ยนะ ไม่ต้องหา <laughs> เนี่ยไม่ต้องเคลียร์เลยเนี่ย โอ้ยหลายเม็ดเลยเนี่ยอยู่กับกอหญ้าเนี่ย ตาดีว่าเนี่ยอยู่กับกอหญ้าเนี่ยเป็นกองเลยเนี่ย เนี่ย ไม่ได้หาเลยนี่ลุงเยี่ยม <laughs> เนี่ยเห็นไหมขาวหมดเลยนั่น เร็วเร็วนั่นขาวหมดเลยเก็บแล้ว <laughs> เก็บไปเยอะแล้วครับไม่มีมือไม่มีของจะใส่นี่ก็เก็บใส่กระเป๋าตังค์ไว้ก่อนนะ เดินมาก็เห็นตลอดเลย <laughs> นะ เราไม่ต้องไปเคลียร์เลยเก็บเอา มันร่วงอยู่ข้างนอก เดินตามไปอีก เนี่ย <laughs> ไม่ต้องเก็บเลยขาวหมดเลยเนี่ย <laughs> มองไม่เห็นกันแน่เลย <laughs> ขาวไปหมดเลยครับ ทีนี้ได้เก็บกันเยอะ หงายหญ้าเราเจอในหญ้าอีกนั่น เนี่ย ลุงยูไม่ต้องคุยเลย เดินทำถ่ายภาพด้วยได้เจอด้วย ครับ นะครับร้อนเท่าไรก็ทนกันได้ <laughs> วันนี้ นี่ ขาวหมดเลยเนี่ย30 เมตรเนี่ยหลังเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ขาวหมดเนี่ย เก็บ อยู่29ยังได้อีกหน่อยนึง ได้ไหมโอ้ได้เยอะปีนี้ เขาปล่อยคนเข้าน้อยเนี่ย ลุงเนี่ย
ผมไม่เคยมาเลยนะเนี่ย
ผมเคยมา สมัยในหลวงร.9เขาให้ล้อมอยู่ดูใกล้ๆร.9เขาให้เราล้อมดูใกล้ๆเลย เนี่ยมันออกไกลไปหน่อย ครับตอนนี้ก็เริ่ม ออกมาอยู่รอบนอกกัน อยู่ได้เยอะแล้วครับ เหงื่อเข้าตาแล้ว <laughs> นั่นนะออกมาไหนนะ2 เม็ด3 เม็ดนั่นน่ะ ขาวๆเลยนู่นข้างในเม็ดนั่น
มันอยู่ในหญ้า
อยู่มันเข้าเหวี่ยงแล้วมันก็เลยมาเนี่ยอีกอ่ะ
เอาเลยค่ะ
ผมได้หลายเม็ดละ
ตอนนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
ผมไปทำพันหลายเม็ดอ่ะ
เอาไปใส่ฟันถุงไว้กัน
<laughs> นั่นนั่นนั่นเม็ดนั่น เห็นไหมนี่
เข่าลงเลยปวดขา
แสบตา <laughs> ก้มเหงื่อเข้าตา
นั่งเลยน่ะปวดขา
นั่งเลยตัวเล็กนั่งไปเลยนั่งพื้นหญ้าไปเลย
นั่งย่าไปเลย
เห็นไหมน่ะมองเห็นไหมตัวเล็ก
เห็นครับ
<laughs> ตาต้องดีป่าดิโอ้โหนี่ได้หลายเม็ดเลยเห็นไหม ได้หลายเม็ดเลย เจอมันละนั่นเนี่ยขาหมดเนี่ยเปิดมาเนี่ย <laughs> เนี่ยอ่ะ ขาไปหมด ไหนตรงนี้ใครเปิดทิ้งผมไม่ต้องเคลียร์เลยเนี่ยเดินเนี่ยเห็นไหม เดินที่เขา เปิดไว้นี่แหละเขามองไม่เห็นนั่นอีกเม็ดเนี่ย นี่อีก นี่ไม่ใช่นี่ยาละ นี่ไงอีกเม็ด เรา ดูตรงที่เขาเปิดไว้นี่แหละ <laughs> เดินหาตรงที่เขาเปิดไว้นี่แหละ ตัวยืดหลังก็ทิ้ง <laughs> ตอนนี้ก็ หลังจากเก็บได้พอใจก็มาถ่ายรูป บริเวณ ที่ประทับนะ ที่ประทับในหลวงมีการมอบของกันถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน มากันหลายๆจังหวัดหลายภาคนะครับ ทางยูแบตจะหมดนะครับเดี๋ยวต้องพักไปแค่นี้ก่อน นะครับ ถ้าแบตหมดก็ จะเก็บเลยนะครับ ไปปิดตอนท้ายเอาที่กอง <laughs> ปิดตอนท้ายเอาที่ทำงานเลยครับ ลองเปิดดูดิ มีไหม อ้าวเจอหนอน เจอหนอน เจอหนอนยายวิ่งเลย บอก ไปไหน บอกให้เปิดดูยายเปิดเจอหนอนยายวิ่งเลยไปเงียบเลย ก็จะช่วยหาข้าวให้นิดหน่อย ยายเจอหนอนยายไปเลย เหมือนเราอยู่ท้องนานะขายบอกดีกันนะ ถ่ายหน้าเราก็ร้อนงี้แหละ <laughs> เหงื่อเข้าตาหน่อย แสบ จะได้รู้ว่าเค็มไม่เค็มไง <laughs> จะได้รู้ว่าเราเค็มไม่เค็ม
เออ
ได้เยอะไหม
ก็พอสมควรอ่ะพี่
โอ้ยได้พอแบ่งแล้ว
ได้อยู่พอแบ่งใส่เพื่อนเพื่อน10 กว่าคนอ่ะพี่กลุ่มจราจรข้างนอก
ผมว่าไม่ได้เตรียมถุงมาหรอกไม่คิดว่าจะได้ไงก็เลยใส่เป๋าตังค์หมดเลย
จะไม่พอ ค่ะเหรอคะโอ้ <laughs> พอไปเดี๋ยวแบ่งไปแบ่งมาตัวเองไม่ได้
<laughs> ยังไงต้องแบ่งตัวเองก่อนนะ <laughs> แบ่งตัวเองไว้ก่อน <laughs> ได้ไหมได้เยอะไหม โอ้พอแล้วพอแรงแล้วพอแรงแล้ว <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแรงแล้ว พอแบ่งพอแบ่ง พอแบ่งแล้ว นะเก็บไว้ไหนตา
ใส่ถุงยางใหญ่
ใส่ถุงหัวถุงใหญ่เลยนะ
หมดไม่เดี๋ยวไม่เลือกเอาที่หลัง
นี่เดินมาก็เห็น อ้าวตาไปเม่นสมทบทุน
นะ ใช่
<laughs> เหงื่อไหลเป็นน้ำแล้วตอนนี้หยดติ๋งติ๋ง
จะไปใส่ในกระสอบ
ใช่เอาไปผสม ข้าวนาปีนาปังเรา ตอนนี้ก็จะเริ่มนาปีแล้ว ได้ไหมตัวเล็ก <laughs> แบตก็จะหมด <laughs> ไปเราต้องกลับกันแล้วแหละ แบตหมด เดินหาไปด้วย อันนี้ก็ แหวกหญ้ากันเรียบร้อย <laughs> ได้กัน เยอะเพราะว่าประชาชนน่าจะไม่มากเหมือน ครั้งก่อนเนาะ จากว่าการจำกัดคนเข้าด้วยเนาะ ไปเรากลับบ้านก่อนเนาะครับตอนนี้ก็ยังมี พี่น้องประชาชนหลายๆท่านนะครับพอลุงยูจะกลับ ก็มาชมจับจ่ายดอกไม้กัน <laughs> ดอกไม้ต้นไม้นะครับ เจ้าที่บอกห้ามห้ามแต่ก็ห้ามไม่ได้แล้วครับงานนี้มันเป็นต้นไม้ล้มลุกนะครับ เอาไปก็แดดร้อนๆนี่น่าจะเฉานะครับ ระวังระวัง <laughs> ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ เอาระวังก้าวให้ดี มันยุบได้เพราะว่าเขาลองไว้เฉยๆเอาให้ดีให้ดีเดี๋ยวบาดเจ็บ มัน ขาไก่ลายเปล่าเนี่ย มีขาไก่เขียวขาไก่ขาวอันนี้ก็พวกโกศลไง พันโกศลมีสีต่างๆหงอนไก่โกศล
ถ่ายให้หน่อย
อ๋อจ้าเดี๋ยว ตอนนี้ลุงยูเดินลงมาในอุโมงค์หน้าพระลานนะครับอุโมงค์ ช่องทางสนามหลวงครับที่เขาปิดเมื่อสักครู่ ก็กะว่าจะลงมาพักแอร์เย็นๆสักครู่ครับพอดี เจอนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับขึ้นมาผิดประตู เพราะว่าหลุดเข้าไปในสนามหลวงแล้วจะเดินไกลมากนะครับก็เลยแนะนำไกด์ว่า กลับลงไปพอดีเขายังเดินไปไม่ไกลมากนะครับให้กลับลงไป แล้วก็ไปขึ้นประตูตึกแดงที่ ลุงยูขึ้นตอนแรกจำได้ว่าข้างตึกแดงนะครับ เพราะพอดีประตูสนามหลวงเขาเพิ่งเปิดอ่ะนักท่องเที่ยวก็เลยขึ้นเลยก็ไม่รู้นะครับขึ้นแล้วก็ ยาวเลยเดี๋ยวลุงยูจะนั่งพักสักครู่เนาะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ร้อนมาก ขอแอร์เย็นๆสักแป๊บเดี๋ยวค่อยกลับที่ทำงาน ครับ เอ้ยทำไมน้ำเละกัน ครับแบตก็จะหมดตอนนี้ลุงยูมาอยู่ในอุโมงค์นะครับตอนนี้เป็นห้องโถงใหญ่เลย แอร์เย็นเฉียบแล้วก็มี ห้องน้ำตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ลงมาหลบร่มมันอยู่นี่บานเลยก็ ข้างบนก็ อุณหภูมิ ไม่ได้ดูนะอุณหภูมิร้อนมากอะตอนนี้ร้อนจัดมีเมฆแต่ เมฆไม่บังเลยครับกลายเป็นว่าเมฆอะทำให้อากาศไม่ถ่ายเทนะครับ ร้อนระอุแล้วก็ สงสารพี่น้องประชาชนนะตอนนี้ลุงยูก็ออกจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงมาแล้ว ลงมาอยู่ในอุโมงค์นะครับเดี๋ยวอีกสักพักนี่แอร์มาเย็นเฉียบเลย นะอุโมงค์ห้าแยกก็เดี๋ยวลุงยูก็จะขึ้นไปอุโมงค์ท่าช้างนะครับ เดินกลับที่ทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมช่องลุงยูนะครับ ก็น้องเดียไม่ได้ให้มาน้องเดียขี้ร้อน นะครับก็ให้อยู่พักอยู่ในที่ทำงานลุงยูเดินออกมาแต่เช้ากินข้าวกินยา ต้องกินยาด้วยวัยนี้นะครับวัยนี้ก็ต้องมียาความดันนะครับยาความดันเบาหวานไว้ก่อน นะครับก็ เตรียมพร้อมนะครับที่ท้องสนามหลวงก็มีหลายท่านหน้ามืดนะครับก็ ทางเจ้าที่แจกยาหม่องนะครับ อะไรอะวังว่าอะไรเนี่ยลุงยูจำไม่ได้ นะครับแจกยาหม่องมา กดกล้องกดอะไรแล้วก็ได้ภาพเยอะอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกท่าน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็รับชมคลิปต่อไปของลุงยู เป็นกำลังใจนะครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ลุงยูนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับวันนี้ลุงยูกับน้องเดียหนีเที่ยวนะครับ ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ